ชาวราศีพฤษภเดือนธันวานี้คือเดือนแห่งการสะสางไม่สะสมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินผลประโยชน์ร่วมมรดก หรือการลงทุนเสี่ยงๆอะไรที่คาราคาซังเดือนนี้จักรวาลจะลากมันออกมาให้เรากำจัดจุดอ่อนออกไปซะ ระวังเรื่องการเงินและการทำสัญญาร่วม แต่ในขณะเดียวกันก็มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่แบบเซอร์ไพรส์เรียกได้ว่าล้มขมำแต่ลุกขึ้นมาพร้อมลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เลยทีเดียว 6 ธันวา mark ตัวแดงที่สุดไว้ ระวังมีปากเสียงเรื่องเงินกับคนรักหรือหุ้นส่วน และระวังเจ็บป่วยกระทันหันด้วยนะคะ 7 ธันวาการเจรจากับคู่ครองหรือหุ้นส่วนตึงมาก อย่าใช้อารมณ์ค่ะ 16 ธันวาผู้ใหญ่หรือเจ้านายอาจมายุ่งเรื่องผลประโยชน์ของคุณ 22 ธันวา มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักหรือใช้เงินเพื่อสะสางปัญหา 23 ธันวาฟ้าสว่างค่ะ การเงินฟื้นคืนชีพ โชคลาภกลับมา รายได้ใหม่ๆเปิดทางรวย เลิศเลยล่ะ 26 ธันวา การเจรจาหนี้สินเคลียร์เรียบร้อย อย่าลืมว่าต้องรอบคอบเรื่องเอกสารนะจ๊ะ การงานเด่นเรื่องการจัดการเงินทุนร่วมประกัน มรดก งานที่เกี่ยวกับทรัพย์สินคนอื่นค่ะ มีเกณฑ์ย้ายตำแหน่งหรือโครงสร้างในสายงานเปลี่ยน ใครรอตำแหน่งวิชาการอาจมีข่าวดี ปลายเดือนเจรจางานได้เงินดีมากเหมือนเงินใส่เกิบเดินมาหาเองค่ะ การเงิน ผันผวน แต่มีโอกาสได้เงินก้อนจากการลงทุนหรือผลประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ รายจ่ายก็สูงเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องหนี้สิน หลัง 23 ธันวาคือดีมาก รายได้พุ่งจนเหมือนจิงโจ้ติดไอพ่นค่ะ ความรัก คนโสด ความรักจะลึกลับ มีคนให้สืบประวัติเบาๆ หรือเขาอาจจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้คุณ คนมีคู่ ระวังทะเลาะเรื่องเงิน ต้องใจเย็นคุยด้วยเหตุผลนะคะ สุขภาพ ระวังโรคภายในและความเครียดอาจเจออุบัติเหตุเล็กน้อย เสริมดวง สีเขียวมรกต เขียวมะกอก และน้ำตาล อัญมณี หยก หรือมรกต ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือหรือบริจาคให้โรงพยาบาล รูนประจำเดือน เฟฮู เยรา โอทาลา ฟังวิธีใช้งานเต็มๆได้ที่บ้านแดง และถ้าอยากได้วอลเปเปอร์รูนชัดๆ ไปที่บ้านฟ้าได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามครูไว้นะคะทุกคน กดยัง กดนะ ไม่มีแรงใจทำคลิปแล้วนะ